มาดูกันครับว่าอะไรคือหัวใจสำคัญของแพลตฟอร์ม SecOps ในยุคนี้ การตัดสินใจครั้งนี้แหละครับ ที่จะกำหนดทิศทางทั้งหมดของ SOC เลย มันมี สอง แนวทางหลักๆ ครับ คือยึด Endpoint เป็นศูนย์กลาง กับอีกทางที่ยึด Log และ Network เป็นแกน แนวทาง EDR First ที่หลายคนเลือกใช้ แต่รู้ไหมครับว่ามันมีข้อจำกัดที่สำคัญซ่อนอยู่ และจุดบอดพวกนี้นี่แหละครับ คือช่องโหว่ชั้นดีที่เปิดทางให้ผู้โจมตีเข้ามาได้ง่าย ๆ เลย มันก็เหมือนสร้างบ้านบนฐานที่ไม่แข็งแรงอะครับ ต่อให้มาเสริมทีหลังก็ยังเสี่ยงอยู่ดี ทีนี้มาดูแนวทางที่แข็งแกร่งกว่าจาก StellarCyber กันบ้างครับ ที่เริ่มจากแกนหลักที่มั่นคงกว่า กลยุทธ์นี้มาจากความจริง สาม มิติครับ ก็คือ Log Network และ Endpoint เริ่มต้นที่ Log ที่จะบอกเจตนาของผู้โจมตีก่อนที่การโจมตีจะเริ่มขึ้นด้วยซ้ำ ต่อมาคือ Network Packet ที่เป็นเหมือนพฤติกรรมหรือรอยเท้าที่คนร้ายทิ้งไว้นั่นเองครับ และสุดท้ายคือกิจกรรมบน Endpoint ซึ่ง Stellar Cyber เปิดกว้างรองรับ EDR ได้ทุกค่ายเลยครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างรากฐานข้อมูลที่สมดุลให้กับ AI ซึ่งสำคัญมาก ๆ ครับ ถ้า AI ได้ข้อมูลจาก Endpoint อย่างเดียว มันก็จะเอนเอียงครับ แต่ถ้าได้ข้อมูลครบ AI ก็จะฉลาดขึ้น นี่แหละครับ Human Augmented SOC ของจริง AI ช่วยกรองข้อมูล นักวิเคราะห์ก็เชื่อใจและตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แล้วในโลกความเป็นจริงล่ะ การเลือกที่ต่างกันนี้มันส่งผลกระทบยังไงบ้าง แบบ EDR First ก็จะโดน Vendor Lock-in แต่แนวทางของ Stellar Cyber ยืดหยุ่นและประหยัดกว่าเยอะครับ มีเคสจริงจากผู้จัดการ SecOps ท่านหนึ่งเล่าว่า ทีมเขาเปลี่ยนจากการตามล่าภาพหลอนมาเป็นการเจอหลักฐานจริง ๆ ผลลัพธ์ที่ได้คือ เวลาที่ใช้คัดกรองลดลงไปกว่าครึ่งเลยนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพได้เยอะมาก ด้วยประสิทธิภาพที่พิสูจน์แล้วแบบนี้ทำให้ Stellar Cyber กลายเป็นแพลตฟอร์มหลักของ MSSP ชั้นนำทั่วโลก ลูกค้าหลายรายยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า ประสิทธิภาพของนักวิเคราะห์เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การสลับคำพูดนะครับ แต่มันคือการเลือกแกนหลักให้กับระบบความปลอดภัยทั้งหมดเลย ทางแรกอาจจะเจอทางตันครับ แต่ทางที่สองให้ทั้งความยืดหยุ่นและการมองเห็นที่ครบถ้วนกว่า เพราะภัยคุกคามมันมาได้ทุกทางครับ การสร้าง SOC บนความจริงข้อนี้แหละคือทางรอด แล้วระบบของเราล่ะ พร้อมหรือยัง